สวัสดีครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งข้าวโซนนาบ้านห้างครับผม นะ มาเบิ่งกันว่า มันใกล้สิพอเกี่ยวยังนะ <laughs> ข้าวเหนียวข้าวสิบห้า นี่ครับ ตัวนี้คือโซน นาบ้านห้างนะ ส่วนมากก็จะใส่ข้าวกขสิบห้าหลายครับผมนะ ถ้าพวกก็ไปโนนบกเนาะ นี่ครับ ตัวนี้ก็ ข้าวกขสิบห้านี่ ตัวนี้ของพ่อลุงครับผมนี่ อ่ะ พวกของเรางามอยู่เด้พี่น้องมึงทีละโอ้ย เข่าไหม เป็นตาสะออนครับผมเนาะ ฮวงดีอยู่ แต่ปีนี้รู้สึกว่าข้าวสิตายพ่ายหลายครับผมนี่ ข้าวกขสิบห้านะครับผมนะ นี่ครับ ฝั่งด้านซ้ายมือนี่ก็เป็น นาผมเองนี่แหละ เป็นตัวนี้เป็นข้าวเหนียวพี่น้องนี่ อ่ะ ข้าวเหนียว ก็เรียกข้าวสามกษัตริย์นะพี่น้องนะ หรือข้าวเสียงนกนะครับผมนะ นั่น มันสุกพร้อมกันเนาะพี่น้อง ตัวหนึ่งเห็นบ่ ตัวหนึ่งสูง ตัวหนึ่งต่ำ อ่า ตัวกำลังก้มก็มี กำลังทอก็มี <laughs> นี่ครับ ข้าวสิบห้า โอ้ ของพ่อลุงนี่งาม นี่ เพิ่นใส่ปุ๋ยสองรอบเลยครับผมนี่ นะ ใส่ปุ๋ยสองรอบ ของผมใส่ปุ๋ยรอบเดียวพี่น้อง มึงทีละ นี่ ใส่ปุ๋ยรอบเดียว บ่ได้ตั๋วครับผม มาเบิ่งข้าว นี่ครับ ข้าวไอ้นาผมนี่ ตรงนี้ใส่ปุ๋ยทีเดียวพี่น้องนี่นะ บ่ได้ตั๋วครับผมนี่ หม่องนี้ปลูกบักแตงโมนะ มันก็งามแน่นอนหน่วยหนึ่ง เพราะว่าปลูกบักแตงโมเลย นี่เห็นบ่ ฮวงข้าว โอ้ คุณครับ แต่ว่าตายพ่ายหลาย เรื่องหนอนกอเลยพี่น้อง ฮะ ใส่ปุ๋ยทีเดียว แล้วก็บ่ได้ตัดนำพร้อมนะ มีงานนี่ใครแน่ครับผมนะ อืม ฮวงก็โอเคอยู่ <laughs> ใครแน่ก็ปีที่แล้วครับ นะ ข้าวเจ้ากขสิบห้า นี่ โอ้ ใส่ปุ๋ยรอบเดียว เข้าท่าอยู่พี่น้องเนาะ นะ เออ ผมนึกว่ามันสิบ่เป็นเม็ดแหม มันก็เป็นอยู่เด้ล่ะ นั่น อืม แต่ว่าฮวงก็โอเคอยู่ครับนะ นี่ ฮวงใหญ่อยู่เลยพี่น้องนี่ ฮวงยาวอยู่เลยล่ะ อืม ฮวงยาวอยู่ นี่ ของพ่อลุง อ่า เพราะว่าผมใส่ปุ๋ยทีเดียวแล้วมันนี่มันซ่าไหม มันซ่า แต่ของเพิ่นนี่ใส่สองรอบมันก็ไวครับผมมันมันมันขึ้นเสมอกันเลยนะ พรึบขึ้นทีเดียวเลยแต่ของผมนี่มันสิแซมพี่น้องเห็นบ่ มันมีทั้งโตแบบ กำลังสอดก็มีนะพี่น้อง <laughs> นี่ครับเอาซ้ำนี่ล่ะ ก็โอเคอยู่ดอกปีนี้เอา โอ้ยฝนตกลิ้นพี่น้องพุ่นทั้งพุ่นทั้งบ้านม่วงครับผมมืดตึ๊บแล้วครับพุ่น โอ้ย บัดนี้เกี่ยวเขาบืนมือฮื้อนี่ เกี่ยวอะไรดอกนี่ เฮ็ดเว้นเศร้าหน้าคักวะ ฝนลงฤดู <laughs> เอาแค่นี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวกลับก่อนผม เดี๋ยวเฝ้ากลับก่อน <laughs> เดี๋ยวจะเปียกนะ ฝนลงเม็ดหนาแล้ว